มาทำต้มยำทะเลน้ำข้นตามน้องเหมยกันค่ะ นี่เลยพี่เฟิร์สก็เตรียมตามที่น้องเหมยบอกเลยนะคะ แล้วก็แต่พี่เฟิร์สไม่มีน้ำสต๊อกนะคะ พี่เฟิร์สก็ใส่น้ำเปล่าตามที่น้องเหมยบอกเลยถ้าไม่มีน้ำสต๊อกนะคะ แล้วก็ใส่คนอร์ลงไปก้อนหนึ่งแล้วก็รากผักชีลงไปเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ หอมแดงนะคะ หรือหอมแขกนะคะ แล้วก็ไกลๆก็ได้พี่ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นตะไคร้แล้วก็ข่านะคะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ใบมะกรูดค่ะ ตามที่คุณเหมยบอกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เฟิร์สจะรอให้เดือดสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเหมยอ่ะเขาทำเป็นชามๆนะคะ น้ำจะน้อยกว่านี้ เดี๋ยวพี่เฟิร์สพอรอเสร็จพอรอเดือดเสร็จ วันนี้พี่เฟิร์สจะใส่เป็นปลากระพง แล้วก็จะเป็น ปลาหมึก แล้วก็จะเป็นกุ้งตัวใหญ่อันนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ใส่น้ำมันนะคะทุกคน น้ำมันน้ำพริกเผา ลงไป3นะคะทุกคน ลงไป3ช้อน แล้วก็ใส่ตัวน้ำพริกเผาช้อนพูนๆเลยค่ะ น้องหมวยบอกนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะทุกคน นี่แบบนี้ นี่เลย แล้วก็น้ำมะนาว 1 2 3 4 แล้วก็5ค่ะ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ลงไป3กระบวยค่ะ น้ำปลา 1อันนี้พี่เฟิร์สอาจจะแบบเดี๋ยวชิมอีกรอบนึงนะ เพราะว่าเหมือนหม้อใหญ่กว่านะคะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะ น้ำตาล2นะคะ ใส่ลงไปน้ำตาล2ช้อนชา แล้วก็จะมี รสดีประมาณ นี่รสดีประมาณ1ช้อนชาค่ะทุกคน แต่ว่าพี่เฟิร์สไม่มีผงชูรส เดือดแล้ว เดือดไวมาก ก็จะใส่ อันนี้ลงไปค่ะ ปลาหมึกค่ะ แล้วก็จะใส่ปลากระพงนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งค่ะ หม้อเล็กไปหรือเปล่า โอเคเลยค่ะ แล้วรอเดือดอีกรอบ แล้วพี่เฟิร์สค่อยใส่อันนี้เลยค่ะ เป็นอะไรนะเห็ดฟาง เป็นไม่ได้ต้มนะคะ เท่านั้นเลย ต่อไปเราใส่เห็ดฟางลงไปเลยนะคะทุกคน นี่ ว้า ล้น <laughs> นี่นะเดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกรอบนึงนะคะทุกคน พอเราใส่เห็ดฟางได้1นาทีนะคะทุกคนแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเราใส่นมข้นคาร์เนชั่นลงไปนะคะ4กระบวยค่ะทุกคนแต่จริงๆเราควรจะใส่เยอะกว่านี้แหละแต่ใส่ตอนที่แบบปิดแก๊สแล้วนะคะทุกคนความมันมันจะได้ไม่แตกแล้วสีมันจะได้สวยค่ะแค่นี้เลยที่พี่บอกว่าให้ใส่เยอะกว่านี้เพราะว่าหม้อเราใหญ่กว่า <laughs> คุณเหมยเยอะเลยค่ะ ขอใส่เพิ่มหน่อยโอเค ทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเทกันนะคะทุกคน ทุกคนมันล้น ว้าว โอ้ทุกคน ชามใหญ่มาก แต่ว่าน่ากินมาก ทุกคนดูดิ แบบใหญ่ๆเลยอ่ะ อร่อยมากค่ะทุกคนแล้วก็นี่เลยค่ะใส่ผักชีลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ ใส่ลงไปหมดเลยเนาะ นี่ ทำตามสูตรคุณเหมยนะคะผิดผิดถูกถูกประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีเห็นคลิปคุณเหมยนะคะก็ทำไม่ถูกจริงค่ะเพราะว่าพี่เฟิร์สทำไม่เป็น ขอบคุณมากๆเลยค่ะ